สวัสดีครับ วันนี้ Thana PhaPloen จะพาไปชิมไปช็อปทุเรียนนะครับ 7 สายพันธุ์ที่คนนิยมชอบชิมเยอะที่สุดนะครับ อันดับที่ 7 ได้แก่ทุเรียนหมอนทองนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลละ 150 บาท หรือ 180 บาทนะครับ อันดับที่ 6 ได้แก่ทุเรียนพวงมณีนะครับ ราคาอยู่ที่ 200 บาท หรือ 250 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นิยมปลูกที่จังหวัดจันทบุรี รสชาติหวานจัดนะครับ สีเหลืองเข้ม เนื้อเนียน อันดับที่ 5 ได้แก่ทุเรียนนวลทองจันทร์นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 250 บาทนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนลูกผสมระหว่างพวงมณีกับหมอนทองนะครับ อันดับที่ 4 ครับ ทุเรียนจากป่าละอูครับ เป็นทุเรียนที่มีรสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็เนื้อเนียนมีรสหวาน ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 300 บาทครับ อันดับที่ 3 ได้แก่ทุเรียนจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 300 ถึง 500 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อันดับที่ 2 ได้แก่ทุเรียนจากอุตรดิตถ์นะครับ นั่นก็คือหลงลับแลและก็หลินลับแล ราคาอยู่ที่ 300 ถึง 500 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อันดับที่ 1 ครองแชมป์ตลอดกาลนะครับ นั่นก็คือทุเรียนจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ทุเรียนนนท์นั่นเองนะครับ มาดูมาชิมกันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ 5,000 บาทนะครับ นั่นคือ 7 แหล่งทุเรียน ที่ได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูทุเรียนนะครับ มาชิมมาช็อปกันได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ขอบคุณครับ